สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Carnatomy ช่วง The Opinion วันนี้ผมมีรถรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนและเพิ่งมาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา นั่นคือ Honda Civic e:HEV กับการเปิดตัวระดับครั้งแรกในโลกทีเดียวครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่า Honda Civic ของบ้านเราเนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์แค่ทางเลือกเดียว นั่นคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร แต่ล่าสุดเขาทำการเซอร์ไพรส์กับทางเลือกของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ โดยที่สเปคของแรงม้าเขายังไม่บอกเขามาแบบกระทันหันเลยทีเดียวมี 1 คัน โชว์บนเวทีแล้วให้เราไป review มา หลังจาก review แล้วเนี่ยรูปทรงโดยรวมของ Civic e:HEV เนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างจากตัว 1.5 Turbo เท่าไหร่ จุดที่สังเกตได้คร่าวๆก็คือเขาจะมีโลโก้ H ของ Honda เนี่ยตัดขอบสีฟ้าเล็กน้อยตามสไตล์รถยนต์ไฮบริดของเขานะครับจะจุดที่สังเกตได้ชัดเจนมากๆก็คือล้อแม็กครับผมล้อแม็กของ Honda Civic e:HEV เนี่ยรุ่น Top RS นะครับเขาจะใช้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ผมอยากจะบอกว่า Honda Civic เนี่ยไม่เคยมีล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาก่อนเลยนะฮะเขาจะอยู่ที่ 17 นิ้วมาตลอดไม่ว่าจะเป็น FC FK ที่เป็นตัวถังแฮชแบ็กหรือว่า FE ล่าสุดเขาก็ให้แค่ 17 นิ้วเท่านั้น แต่พอเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเขาคงมั่นใจในความสปอร์ตมากๆ ให้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่ล้อแม็กนะฮะ ยางที่เขาใช้ก็ยังเป็น Michelin Pilot Sport 4นะฮะเรียกว่าเป็นยางแบบสไตล์สปอร์ตที่หลายคนยังชื่นชอบและหามาติดตั้งหลังจากที่ซื้อ Civic มาเป็นเจ้าของนะฮะคันนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะมียางแบบสปอร์ตมาให้แบบจัดเต็มเลย ถ้าจะอยากรู้แรงม้าเนี่ยเขามี Honda Civic e:HEV ตัวถังแฮชแบ็กเปิดตัวแล้วที่ ภูมิภาคยุโรปนะมีแรงม้าประมาณ 181 ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยกับตัว 1.5 ลิตรเทอร์โบเท่าไหร่นะแล้วก็แรงบิดประมาณ 30 กว่า นี่โดยประมาณไว้ก่อนมาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆนะเพราะแรงม้าของรุ่นที่ทำตลาดในบ้านเราจะเป็นไงก็ต้องมาลุ้นดูอีกทีรวมถึงสมรรถนะเนี่ยจะร้อนแรงแล้วก็เร้าใจเท่ากับตัวเทอร์โบแค่ไหนก็ต้องอดใจและรอติดตามดูนะฮะพอรูปทรงภายนอกเนี่ย ก็โดยรวมมีจุดแตกต่างที่ล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับมาถึงห้องโดยสารภายในหลังจากที่ผมไปดูแล้วในงานมอเตอร์โชว์นะฮะภายในโดยเผินๆเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างจากตัวเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็มีจุดที่หลายคนเรียกร้องเข้ามา แล้วก็มีติดตั้งมาให้แล้วในที่สุด นั่นคือแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะฮะคือ Civic กี่รุ่นกี่รุ่นก็ไม่เคยมีแอร์ด้านหลังเลยคราวนี้เขาติดตั้งมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตัวถังซีดานของ Honda ก่อนหน้าเนี่ยไม่มีการพับเบาะหลังได้เลย ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรมีอยู่หนึ่งรุ่นที่ทำได้คือ Honda Accord แต่เป็นการพับแบบ 100% คือไม่สามารถพับแยกได้ แต่รุ่นนี้เขาเพิ่มการพับเบาะด้านหลังแยกได้มาให้นะแบบ 60-40 หลังจากไปลองคันจริงเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่าวิธีการพับเบาะเนี่ยค่อนข้างจะ ยุ่งยากไปนิดหนึ่งนะคือเราต้องไปที่เก็บห้องโดยสารที่เก็บของด้านหลังนะฮะแล้วก็ดึงสลักแล้วถึงจะผลักเบาะให้เปิดได้คือแทนที่เขาจะมีสลักตรงพนักพิงหลังไปเลยก็ไม่ใช่นะฮะก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีเกือบจะดีละคือดีกว่านี้ได้อีกแต่เขาก็ให้มาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสุดท้ายบุคคลก็ถามว่าเอ๊ะ มีตัวถัง ซีดานอย่างเดียวแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวรู้กันว่าแฮชแบ็กเขาไม่ทำตลาดแล้วนั่นคือ FK นะนี่แหละตัวแทนของ Civic Hatchback เขาก็หันมาทำตลาดด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดแทนนะฮะแม้เมืองนอกจะมีทางเลือกของตัวถังแฮชแบ็กด้วยก็ตามแต่เชื่อว่าประเทศไทยเราคงเน้นที่ตัวถังซีดานแล้วก็ขุมกำลังไฮบริดไปก่อนนะครับผม พอมีรุ่นใหม่ทางเลือกใหม่อย่างนี้บางคนถามว่าราคาเท่าไหร่ราคาเขาบอกยังไม่เปิดชัดเจนเขาบอกราคาคร่าวๆไว้ก่อน เขาจะมี2รุ่นย่อยนะฮะคือเขาจะมีเริ่มต้นด้วยราคาที่ 1,150,000 บาทสำหรับรุ่น EL Plus นะครับรุ่น Top RS ที่ผมไป review มาก็อยู่ที่ 1,270,000 บาทนะฮะก็ถือว่าสูงจากเดิมประมาณหนึ่งเกือบ100,000เลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าได้เครื่องยนต์ไฮบริดที่น่าจะมีสมรรถนะแน่นอนว่าความประหยัดน้ำมันเนี่ยไฮบริดดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าสมรรถนะจะอัตราเร่งจะสู้รุ่นเทอร์โบได้หรือไม่ใจผมนะฮะผมไป review นะแล้วดูรถรอบคันมาแล้วผมก็หวังว่า Civic eHEV รุ่นนี้จะมีอัตราเร่งที่รวดเร็วและเร้าใจไม่แพ้ตัวเทอร์โบหรือจะเร็วขึ้นยิ่งดีเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะบางคนว่าเอ๊ะแบบเราพูดแบบคนแบบคลั่งแรงม้ามากไปหรือเปล่าบ้าความแรงมากไปไหมไม่ใช่นะฮะก็ต้องเข้าใจว่า Honda Civic เนี่ยจุดขายเขาคือความสปอร์ตและเร้าใจแล้วก็อัตราเร่งและสมรรถนะที่ดุดันของเขาเมื่อเทียบกับรถยนต์ระดับเดียวกันผมก็หวังว่า Honda Civic eHEV รุ่นนี้จะทำได้ไม่แพ้กันกับรุ่นเทอร์โบครับผม และพบกับ Carnatomy ช่วง The Opinion ได้ใหม่ทุกวันจันทร์เวลา 1 ทุ่มทาง Facebook ของ Autoinfo Online ส่วน YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารและความสนุกสนานจากทางเราอย่างต่อเนื่องครับ